สนับสนุนโดย น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคาบสมุทรเกาหลีตกอยู่ในภาวะตึงเครียดหลังจากที่เกาหลีเหนือยิงปืนใหญ่ถล่มเข้ามาที่เกาะยอนเปียงเกาหลีใต้ทหารและพลเรือนเกาหลีใต้เสียชีวิตรวม4ชีวิตในขณะที่เกาหลีเหนืออ้างว่าเกาหลีใต้เป็นผู้เริ่มยิงก่อน ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขณะที่เกาหลีใต้และสหรัฐซ้อมรบทางทะเลร่วมกันเพื่อแสดงแสนยานุภาพข่มเกาหลีเหนือมีเสียงปืนใหญ่ดังจากทางเกาหลีเหนือหลายครั้งทำให้ผู้คนบนเกาะต้องหนีอพยพ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ลีเมียงบักประกาศกร้าวว่าเกาหลีใต้ทนต่อการยั่วยุของเกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเกาหลีและจะตอบโต้อย่างเด็ดขาดหากเกาหลีเหนือแสดงท่าทียั่วยุอีก การตอบโต้กันของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้จะเป็นอย่างไรต่อไปเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองแต่ในวันนี้รายการชีพจรโลกจะพาท่านผู้ชมไปย้อนดูประวัติศาสตร์ของเกาหลีเหนือกันดูว่าอะไรที่ทำให้สองประเทศที่เคยเป็นหนึ่งเดียวกันต้องมาเผชิญหน้ากันเช่นนี้ รูปปั้นขนาดยักษ์นะคะเป็นรูปปั้นสำริดค่ะของท่านผู้นำคิมอิลซุงนะคะสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1972 เพื่อฉลองครบรอบวันเกิด 60 ปีของท่านนะคะเป็นสัญลักษณ์ละค่ะที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ภายใต้การนำพาประเทศนี้ออกจากการรุกรานของญี่ปุ่นแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นนะคะในทุกๆวันก็จะมีชาวเกาหลีนะคะมาวางดอกไม้มาทำความเคารพต่อท่านค่ะ
ชีพจรโลกวันนี้เรายังอยู่ที่เปียงยางนะครับ และเปียงยางเนี่ยเป็นที่ที่คนไทยปกติไม่ค่อยจะได้ไป แต่ว่าคุณวีนารัตน์ไปครั้งนี้ดูตอนแรกแล้วหลายคนบอกว่าไม่จุใจครับ คุณวีนารัตน์จะต้องเจาะลึกไปกว่านั้น เพราะว่าไปถึงที่นั่นเนี่ย อะไรอะไรก็ท่านผู้นำ และอะไรอะไรก็จะเป็นประธานาธิบดีตลอดกาลนะครับ
เอารูปปั้นก่อนตามท้องถนนเนี่ยจะใหญ่มากแล้วก็ทุกอย่างจะเกี่ยวพันกับประธานาธิบดีตลอดกาลก็คือคิมอิลซุงเป็นคนก่อตั้งประเทศเกาหลีเหนือนะคะในปีค.ศ.
ครับ
1948 แต่ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปตามโรงแรมหรือว่าอาคารต่างๆจะมี2รูปคู่กันคือประธานาธิบดีคิมอิลซุงแล้วก็ประธานาธิบดีไม่ใช่ประธานาธิบดีผู้นำปัจจุบันคิม
ท่านประ
จอง อิลคือคำว่าประธานาธิบดีเนี่ยยกให้เฉพาะตัวของคุณพ่อเท่านั้นเพราะฉะนั้นลูกคิม
คุณพ่อ
จอง อิลเนี่ยจะไม่ใช้คำว่าประธานาธิบดีนะคะจะใช้ไปเลยว่าเป็น
ท่านผู้นำท่านผู้นำ
ผู้นำเป็นท่านผู้นำไปนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นรูปภาพของสองคนนี้เนี่ยตามจุดต่างๆ
ก็แน่นอนว่าเวลาไปคุยกับคนเกาหลีเหนือเนี่ยคุณวินรัตน์ก็ต้องถามใช่ไหมว่าคิดยังไงกับท่านผู้นำ
Why do Korean people love Kim Il-sung so much?
Because he is a forefather and then he is a Paul of our nation. He liberated my country and then he also led our people to victory to the Korean War. So in one generation, he defeated two imperialists. So as you know, in 1945, on September 15, we liberated under the colonial of the Japanese colonialism. So our people enjoyed happy life during the 5 years, but the US imperialists, they broke out Korean War in 1950. So more than 3 years waged about the Korean War, yeah, during that time. But the United States also was defeated by the heroic Korean people. So, and then he led all the Korean people to rebuild our country as a great, powerful and thriving nation. And then he cares everything for our people. He is a benevolent father, love to the people, and he cares nothing for the people. So that we call him as a father in one family, and then our country is a big as one family under the slogan of one for all, all for one.
บางคนอาจจะคิดว่าคนเกาหลีเหนือเนี่ยถูกล้างสมองหรือเปล่านะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะตำราเรียนด้วย เพราะว่าเรียนมาตั้งแต่เด็กประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยจะวนอยู่ในหัวตลอดเวลา
ครับ
ในโรงแรมนะคะมีมุมขายหนังสือด้วยค่ะ หนังสือก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับเกาหลีเหนือนะคะ อย่างเช่น Korea in the 20th Century นะคะ มีเหตุการณ์อะไรบ้าง 100 เหตุการณ์ที่น่าสนใจ นะคะอันนี้ก็ว่าไป หรือว่าจะเป็นนี่ Korea in Kim Jong Il's era เกาหลีในยุคคิม จอง อิล เห็นชัดๆเลยนะคะ ขีปนาวุธต่างๆ เล่มนี้ก็น่าสนใจค่ะ คิม อิลซุง Condensed Biography ประวัติของคิม อิลซุงนะคะ ประธานาธิบดีตลอดกาลของประเทศนี้ หน้าแรกประโยคแรกเลยนะคะ บอกว่าคิม อิลซุงเกิดที่เมืองมังยองแด ที่เปียงยาง วันที่ 15 เมษายน ปีคศ 1912 ทุกคนในครอบครัวของคิม อิลซุงเป็นนักรบ นักต่อสู้ ต่อสู้เพื่ออำนาจอธิปไตย และเสรีภาพของประชาชนและเพื่อความสุขของประชาชนค่ะ อีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจ The Great Man คิม จอง อิล บุรุษผู้ยิ่งใหญ่คิม จอง อิลบทแรกเลยนะคะพูดถึงความทุ่มเทค่ะของคิม จอง อิลในการทำงานนะคะโดยยกตัวอย่างให้เห็น ถึงงานที่เขาทำนะคะอย่างเช่นว่าปี 80 วันที่ 5 ตุลาคม ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะไม่ยอมกลับบ้านทำงานหนักมากเพราะว่าจะเตรียมการประชุมของพรรคกรรมกรคิม จอง อิลเจอเข้าก็ไล่ให้กลับบ้าน ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ยังไงก็ไม่ยอมกลับนะคะคิม จอง อิลก็เลยจะต้องยอมตามนั้นก็เลยกลายเป็นว่าคิม จอง อิลเนี่ยมานั่งคุยแล้วก็นั่ง ถกเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามจะเตรียมการอยู่คือพยายามจะสะท้อนให้เห็นแล้วค่ะว่า คิม จอง อิลเนี่ยใส่ใจลูกน้องนะคนรอบข้างแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างขยันขันแข็งค่ะ รวมถึงธนบัตรต่างๆของเกาหลีเหนือก็ยังมีการเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไว้ด้วยค่ะ มาดูธนบัตรนะคะของเกาหลีเหนือกันบ้างค่ะนี่ค่ะธนบัตรที่ใหญ่ที่สุดนะคะคือ 5,000 วอนข้างหน้าก็เป็นรูปคิม อิลซุงนะคะส่วนด้านหลังค่ะก็คือบ้านเกิดของเขานะคะมันยองแด ต่อไปนะคะ ลดลงมานิดนึงเนี่ยก็คือ 2,000 วอนนะคะ 2,000 วอนเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าที่นี่นะคะคือบ้านซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอยู่ติดกับชายแดนจีนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นภูเขาเป็นย่านที่เป็นภูเขานะคะชื่อว่าภูเขาปักตู ในนี้เนี่ยในบ้านนี้ก็เป็นเรื่องนะคะของที่นี่ว่าคิม จอง อิลเกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่ในวัยเด็กระหว่างที่คิม อิลซุงเนี่ยพยายามที่จะต่อสู้นะคะเพื่อประเทศชาติแล้วก็มีการตั้งชื่อเขาซึ่งอยู่ด้านหลังเนี่ยว่าเขาจองอิล เอาดูแบงค์เล็กกันบ้างนี่ค่ะ10 วอนนะคะ10 วอน10 วอนเนี่ยเขาก็เอาทหารนะคะจะเป็นทหารบกทหารเรือแล้วก็ทหารอากาศเนี่ยมาไว้ข้างหน้าเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าประเทศนี้ต้องแข็งแกร่งตลอดเวลาหรือว่าจะเป็นการเอารูปปั้นนะคะมาใส่เอาไว้ด้านหลังเพื่อแสดงถึงชัยชนะนะคะแล้วก็การต่อสู้ของประเทศค่ะ เล็กสุดเลยนะคะของธนบัตรเนี่ยคือ5 วอน อันนี้ก็แค่เป็น ไม่สำคัญว่าเป็นใครแต่ว่าเป็นในเชิงสัญลักษณ์นะคะว่าคนนี้คือนักวิทยาศาสตร์คนนี้เป็นนักศึกษาให้ความสำคัญกับปัญญาชนกับความรู้ ส่วนด้านหลังนะก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงเขื่อนนะว่าเขาเนี่ยมีทรัพยากรแล้วก็มีการสร้างเขื่อนเพื่อที่จะ ปั่นไฟใช้ในประเทศค่ะ
ถึงแม้ว่าทุกคนจะมีเข็มกลัดเนี่ยเป็นภาพของท่านผู้นำทั้งตลอดเลย
จริงค่ะหาซื้อไม่ได้นะคะคุณสุวิชัย
ทำไมคุณมีรัฐไม่ซื้อมาฝากผมอ่ะเขาไม่ขาย
เขาไม่ขายคือจะได้มาเนี่ยคือคุณจะต้องเป็นสมาชิกของสหกรณ์เป็นสมาชิกของ พรรคเยาวชนของกลุ่มที่โรงเรียน หมายถึงว่าจะต้องใฝ่การเมืองด้วย จะเป็นนักเรียนก็ได้นะคะ ก็เป็นเหมือนกับ
ครับ
ยุวชน
อืม
ของพรรคกรรมกรอย่างนี้เป็นต้นก็จะได้รับแจกเข็ม คิดดูว่าสำคัญขนาดไหนนะตอนนั่งเครื่องไปเนี่ยเผอิญว่าได้นั่งคุยกับคนเกาหลีใต้เขาทำธุรกิจ
อืม
กับทางด้านกับเกาหลีเหนือนะคะ
กับเกาหลีเหนือ
พอเครื่องบินลงปั๊บเนี่ยคว้าเข็มมาติดเลย
อ๋อตอนอยู่บนเครื่องบินมันยังไม่ติด
ไม่ดิฉันก็ตกใจเลยว่าอ้าวอะไรเนี่ยเขาก็เลยกระซิบบอกว่าเวลาพูดคุยธุรกิจเนี่ยสนิทใจกว่าหมายถึงเขาจะสนิทใจเรา
อ๋
อ
มากกว่าว่าเคารพผู้นำของเขา
มันเหมือนมีพาสปอร์ตอะใช่ไหมมัน
แล้วก็ต้องติดที่ด้านซ้ายนะคะ
หัวใจ
ด้านซ้ายใกล้หัวใจ
กลับมาจะย้อนไปดูว่าครับว่าสงครามเกาหลีนั้นเนี่ยมีส่วนเปลี่ยนแปลงเกาหลีแบ่งเป็นสองประเทศและ ทุกวันนี้ คนเกาหลีเหนือก็ยังจำได้ว่าวีรกรรมของท่านผู้นำทั้งสองท่านพ่อและลูกนั้นจารึกจนถึงทุกวันนี้เพราะอะไร